หกชนิดไม้เนื้อแข็งไม้ป่าหายากของประเทศไทยนะครับ อันดับแรกต้นตีนนกนะครับ ต้นตีนนกหรือว่าต้นตะพุนหินนี่เป็นไม้ที่มีความแข็งแล้วก็คนไทยจะใช้ประโยชน์ในด้านของก่อสร้างไม้ก่อสร้างนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของแก่นไม้ตีนนก ซึ่งภาคตะวันออกแถวจังหวัดตราดจะมีเรียกชื่อเรียกชื่อต้นตะพุนหิน เป็นไม้ป่าหายากที่มีความทนทานตามธรรมชาติสูงชนิดหนึ่งของประเทศไทยและเป็นไม้ที่มีคุณภาพเนื้อไม้ดีครับ อันดับต่อมาครับเป็นต้นเลียงครับภาษาไทยอาจจะสับสนระหว่างต้นเลียงมันกับต้นเลียงครับ แต่ชนิดนี้เป็นต้นที่มีใบมีขนครับ นี่ลักษณะของใบครับ เป็นไม้ที่มีเนื้อไม้แข็งครับ มีความทนทานตามธรรมชาติสูง ต้นแคทรายครับ เป็นไม้เนื้อแข็งที่ติดอันดับไม้เนื้อแข็งของไทยครับ มีความแข็งสูง มีความทนทานตามธรรมชาติสูงของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย แล้วก็กรมป่าไม้ครับ นี่ลักษณะต้นกล้าอายุหนึ่งปี จะเป็นไม้ที่ไม้ทนแล้ง อีกชนิดหนึ่งก็เป็นแคหิน อันนี้จะมีการกระจายตัวเกือบทั่วทุก ภูมิภาคของประเทศไทยครับ จัดว่าเป็นไม้ที่ เป็นแนวบังลมได้ดีครับ แล้วก็เป็นไม้เป็นไม้ที่ทนแล้ง แล้วก็เป็นไม้ที่จัดสวนได้น่าจะเป็นทรงพุ่มที่สวยครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่ทนลม ต้นสักหินนี่เป็นไม้ที่ขึ้นในป่าป่าที่มีเขาหินปูนป่าเต็งรังครับ ลักษณะลำต้นนี้อายุประมาณหนึ่งปีครับ ประมาณหนึ่งปี เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะให้ลักษณะของแก่นไม้ลายไม้สวยครับ ลักษณะลักษณะแผ่นไม้นี่คือลักษณะของสักหิน นี่มีเกษตรกรปลูกแล้ว มีการตัดทดลองตัดเอาตัวอย่างของแผ่นไม้แก่นไม้ครับสิบกว่าปีครับ นี่จากจากคำบอกเล่าของเกษตรกรที่ปลูกไว้